ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่องของเมย์ไว้ด้วยนะคะร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ เราจะมีคลิปดีๆนะคะ ในการสอนทำลูกปัดค่ะ ในการสอนทำงานฝีมือลูกปัดนะคะ ขึ้นในทุกๆวันเลยนะ ลูกค้าสามารถกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะสอนทำพระจันทร์นะคะ เป็นจี้พระจันทร์น่ารักแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะสามารถเอาไปทำได้แล้วก็เอาไปขายได้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นเทคนิคการทำแบบ bead stitch นะคะ bead stitch เนี่ยมันก็จะเป็นการทำแบบที่เอามาก่อกันเหมือนอิฐนะคะ เห็นไหมคะว่างานนะน้องจะน่ารักมากแล้วก็ห้อยกับสร้อยคอได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอ๊ะวิธีการทำอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อยากกระซิบบอกว่าคลิปเนี้ยทำง่ายทำตามง่ายมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นจี้นะคะจี้ลูกปัดนะคะทรงพระจันทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์นะคะที่ลูกค้าของเมย์นะเขาสั่งมาค่ะเพื่อที่จะเอาไปตกแต่งนะคะไปห้อยกับเข็มกลัดอะไรของเขาอีกสักอย่างนี่แหละเมย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะลูกค้านะก็จะมีค่ะเริ่มต้นเลยก็จะเป็นลูกปัดค่ะ อันนี้เป็นลูกปัดมิยุกินะคะของเรานะคะ เม็ดขนาดเม็ดจะเท่ากันหมดเลยนะคะ ขนาดอันนี้น่าจะเป็น สิบเอ็ด สิบสองทับศูนย์นะคะ หรือว่าไซส์หนึ่งมิลนะคะ แล้วก็เอ็นร้อยลูกปัดเบอร์ยี่สิบค่ะอันนี้นะคะเอ็นร้อยลูกปัดเบอร์ยี่สิบนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะตัดแบบกรรไกรตัดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มค่ะ เข็มร้อยลูกปัดนะคะ เข็มร้อยลูกปัดจะพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถอ้าออกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ห่วงค่ะนี่จะเป็นห่วงร้อยลูกปัดขนาดสี่อ่าหกมิลนะคะอันนี้เป็นขนาดหกมิลนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยค่ะ ก็จะเป็น pattern ค่ะ pattern สำหรับการทำอ่าทำทำจี้อ่า pattern สำหรับการทำจี้พระจันทร์นะคะ จะมีโหลดอยู่ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกปัด ดอท คอม นะคะ หรือว่าถ้าใครที่หาไม่เจอนะ สามารถคลิกดูคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะคะ ก็จะมีแจกนะคะ เดี๋ยวมาลองเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ จะเริ่มต้นนะคะด้วยการตัดเอ็นนะคะ ให้ได้ขนาดประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ ขนาด ห้าสิบ เซนก็จะเป็นขนาดที่เมย์ใช้โดยตลอดเลยนะ เพราะว่าก็จะใช้ประมาณนี้เพื่อไม่ให้เอ็นมันพันกันนะคะ ถ้ายาวกว่านี้เราก็จะตัดเอานะคะ โอเค เราก็จะเอาเอ็นนะคะ เอ็นร้อยลูกปัดของเรานะคะ มาใส่ลงไปในเข็มนะคะ เข็ม ซึ่งเข็มร้อยลูกปัดเนี่ยน้องจะ กว้าง น้องจะสามารถอ้าได้กว้างมากๆนะคะ แบบนี้นะคะ ร้อยลงไปเลย แบบนี้นะคะ แค่นี้เองนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นนะคะทำนะคะ เวลาเราอ่าน pattern ลายของของเมย์เนี่ยจะมี pattern ลายแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้จะเป็นเลขหนึ่ง <laughs> มันจะน้องจะกลับด้านนะคะถ้าถ้าแบบนี้นะจะดูว่ามีหนึ่งถึงสิบสามนะคะ ก็ให้เริ่มจากแถวที่หนึ่งก็คือข้างบนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ โอเค เราจะเริ่มทำส่วนตรงฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าเวลาทำก็กลับด้านอย่างนี้จัดได้ง่ายหน่อยนะคะ โอเค แถวที่หนึ่งก็จะใส่ลูกปัดลงไปก่อนสามเม็ดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ไปเลยนะ แบบไม่ต้องมัดปมอะไรสักอย่างเลยนะลูกค้านะ ให้เลือกลูกปัดลงก่อนค่ะสามเม็ดอ่ะสามเม็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ลูกปัดสามเม็ดนะคะก็จะเอาน้องใส่ลงไปข้างล่างเลยร้อยลงไปจนสุดเลยนะคะ แต่ว่าระวังหลุดออกมาจากเส้นอ่าหลุดจริงๆด้วยระวังหลุดจากเส้นเพิ่งพูดออกไปหยกๆว่าระวังหลุดจากเส้นก็หลุดจริงๆนะคะ โอเคก็ร้อยลงไปนะคะอ่ะโอเค เราจะเหลือห่างน้องไว้สักประมาณสักสิบเซนนะคะโอเคเสร็จแล้วนะคะใช้ ให้ลูกปัดนะคะไปอยู่ข้างหลังอ่ะแบบนี้นะคะให้ลูกปัดอยู่ตรงมือนะคะแล้วก็เอาเข็มนะคะร้อยเก็บตรงเม็ดที่สอง ร้อยส่วนทางกลับไปตรงเม็ดที่สองนะคะนี่มันจะ มองไม่ค่อยเห็นต้องมีลายหน่อยอ่ะโอเคร้อยกลับไปตรงเม็ดที่สองนะคะ แบบนี้นะคะร้อยวนตรงวงกลมนะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะทำเหมือนเดิมคือร้อยเก็บไปตรงเม็ดที่หนึ่ง แบบนี้ นี่แล้วน้องพอได้แล้วนะคะน้องจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนการตะกออิฐนะคะเห็นไหมคะว่าน้องจะแบบ เดี๋ยวก่อนนะแม่อาจจะต้องซูมนิดนึง โอเคนะคะพอเราได้สามบล็อกแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาปลายนะคะฝั่งที่เป็นฝั่งสั้นๆนะคะให้ย้อนกลับมาตรงลูกปัดเม็ดกลางนะคะ แบบนี้ ย้อนกลับไปตรงลูกปัดเม็ดกลางนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเอ็นเนี่ยน้องก็จะมาอยู่ฝั่งเดียวกันอ่ะลูกค้าสังเกตว่าเอ็นจะมาอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วนะคะเสร็จแล้วเมย์ก็จะจับปลายของลูกเส้นที่สั้นนะคะมัดเลยค่ะมัดสองรอบนะคะนี้รอบที่หนึ่งเนาะแล้วก็รอบที่สองทำเหมือนเดิมเลยค่ะเอาซ้ายเอาขวาค่ะทับซ้ายสองรอบนะคะ พันสองรอบแล้วก็ดึงค่ะ คราวนี้ปมของน้องก็จะอยู่แบบนี้นะคะให้เราเอาปลายของน้องนะคะที่มีอยู่นะคะให้เอาไป สอดลงไปข้างล่างค่ะ สอดลงไปตรงเม็ดกลางนะคะ เพื่อให้น้องทะลุไปด้านล่างแบบนี้แล้วเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะฝั่งนี้เนาะ ตัดให้ถูกเส้นนะตัดเส้นเล็กนะคะเส้นสั้นนะคะไม่ใช่ตัดเส้นใหญ่นะโอเคแล้วเราก็จะเดินไปที่แถวที่สองเลยนะคะเวลาที่เราเดินไปแถวที่สองเนี่ยเราสังเกตนะคะว่าแถวที่สองเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ตรงกันแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่ได้อยู่ตรงกันหมายความว่าเขาจะต้องเหลื่อมออกไปอีกสองเมตรนะคะวิธีการนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะเราก็จะเอาเอ็นร้อยลูกปัดของเรานะคะสอดย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดแรกก่อนนะคะ เข็มเนาะร้อยย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดแรกนะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะต้องขึ้นเม็ดใหม่ด้วยนะนะอ่ะอันนี้อันนี้จะต้องสลับด้านหน่อย ทำไมโทษนะคะ อ่ะโอเคนะคะพอเราร้อยได้แล้วนะคะเราก็จะเอาเอ็นนะคะขยับมาตรงลูกปัดเม็ดแรกนะคะให้น้องมาอยู่ตรงเม็ดแรกนะคะเสร็จแล้วเมย์ก็จะใส่ลูกปัดลงไปทีละเม็ดนะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับไป เสร็จแล้วนะคะใส่ลูกปัดร้อยลูกปัดลงไปเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ร้อยย้อนกลับไปที่เม็ดลูกปัดเม็ดสุดท้ายนะคะ เม็ดแรกนี่ไม่ใช่เม็ดสุดท้ายเม็ดแรกนะคะสอดย้อนกลับมานะคะ แล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าแบบนี้ก่อนแล้วก็สอดย้อนกลับไปค่ะที่ลูกปัดเม็ดนั้นเลยเม็ดเล็กๆนะคะ จะเป็นงานจิ๋วนะคะเพราะฉะนั้นจะเล็กมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราอยากให้น้องเหลื่อมออกมาอีกอีกท่อนหนึ่งนะคะให้ ค่ะเมื่อเราได้เป็นล็อกที่หนึ่งนะคะคราวนี้เราจะขยับออกมาเป็นล็อกที่สองยังไงนะคะก็ให้ใส่ลูกปัดเข้าไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะคือการเอาลูกปัดเข้าไปเนี่ยเราจะใส่เข้าไปทีละเม็ดนะคะแล้วก็เอาลูกปัดค่ะวนค่ะวนกับเม็ดเม็ดลูกปัดเม็ดเมื่อกี้นะที่เราใส่ลงไปนะคะ วนกันไปเลย นี้นะคะ นี่แบบนี้คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าน้องอ่ะก็จะโผล่ออกมาเป็นสองล็อกเหมือนกับใน pattern นะคะโอเคคราวนี้นะคะเราก็จะกลับไปทำตรงนี้นะคะใส่ลูกปัดไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะแล้วเอาเข็มค่ะสอดทะลุนะคะ ทะลุตรงระหว่างลูกปัดเห็นไหมคะระหว่างนะอ่ะเห็นเห็นไหมแทงลงไประหว่างลูกปัดไม่ใช่แทงลงไปในลูกปัดนะระหว่างลูกปัดแทงขึ้นตรงไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็ดึง ย้อนกลับมาที่ลูกปัดเม็ดเมื่อกี้นะแล้วก็ดึงค่ะ คราวนี้เราจะต้องดึงให้แน่นนะคะเพราะว่าบางทีเวลาเราทำเนี่ยไอเอ็นอะเราดึงไม่แน่นนะคะเพราะฉะนั้นน้องจะไม่ไม่เรียงกันสวยเราต้องเรียงกันก่อน นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะโอเคเราก็ใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะใส่ ทะลุลูกปัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับนะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับมาอีกทีนะคะ เห็นไหมคะก็จะได้แล้วนะคะคราวนี้พอเรามาสังเกตดูเนี่ยค่ะตอนนี้ลายยังไม่จบนะแต่ว่ามันจะต้องมีถ้าแถวที่สองจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะมีหกเม็ดใช่ไหมคะตอนนี้แถวที่สองเรามีสี่เม็ดแล้วนะคะก็ใส่เพิ่มลงไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็สอดทะลุไปที่ลูกปัดเม็ดแรกนะทะลุนะคะคราวนี้ทะลุลงไปที่ลูกปัดเม็ดแรกนะคะให้สอดทะลุไปเลยนะคะ แล้วก็คราวนี้ให้สอดย้อนกลับมาที่ลูกปัดค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะคราวนี้เราจะสังเกตว่าน้องจะเริ่มเหลื่อมกันตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะฝั่งนี้เขาจะมีเหลื่อมออกมาสองเม็ดนะเพราะฉะนั้นจะต้องใส่ลูกปัดลงไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ แบบนี้แล้วก็จับเอ็นนะคะวนค่ะให้เป็นวงกลมนะทำให้เป็นแบบวงกลมนะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ นี่เรียบร้อยนะคะ ดึงแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แถวที่สองค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมว่าเราจะได้แถวที่สองแล้วแถวที่หนึ่งมีสามเม็ดนะคะแถวที่สองมีหกเม็ดพอแถวที่สามเนี่ยเราจะสังเกตว่าเขาจะมีเจ็ดเม็ดแต่มันจะเหลื่อมออกไปแค่เม็ดเดียวนะคะไม่ต้องตกใจนะคะวิธีการก็คือให้เรานะคะสอดเอ็นค่ะย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดนี้นะคะเม็ดริมสุดนะคะ อ่า วิธีการนะคะเราไม่ต้องตกใจนะคะให้เรานะคะใส่ลูกปัดลงไปก่อนค่ะหนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งเม็ดนะคะเสร็จแล้วค่ะจับเอ็นนะคะจับเข็มนะคะทะลุไปที่ระหว่างลูกปัดนะคะการทำพิโยเต้คือการร้อยทะลุระหว่างลูกปัดนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจนะคะเมย์จะมีคลิปที่ใช้ลูกปัดเม็ดใหญ่กว่านี้นะคะจะมองเห็นชัดกว่าเนาะโอเคเสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปที่ลูกปัดเลยจ้า แบบนี้ การทำพิโยเต้คือการเก็บลูกปัดระหว่างเม็ดนะคะ เก็บเอ็นระหว่างเม็ดนะคราวนี้มันจะเป็นอย่างนี้มันจะยังไม่ไปโผล่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่ไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะถ้าตามลายก็จะต้องเหลื่อมกันออกไปนะขยายข้างนะคะ ก็ให้ใส่ลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดค่ะแล้วก็สอดทะลุลงไปนะคะ นี้นะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ลูกปัดค่ะ เหมือนเดิม นี่เรียบร้อยนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะน้องจะเหลื่อมออกมาแหละเป็นอีกเม็ดหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีการที่เราจะกลับมาทำเพราะว่าตอนนี้เราเสร็จฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมเราจะร้อยย้อนกลับมาทำฝั่งข้างล่างนี้นะคะก็คือให้เราร้อยลูกเอ็นนะคะทะลุนะคะไปที่ลูกปัดเม็ดนี้แล้วก็ลูกปัดเม็ดแถวที่ อ่าลูกปัดเม็ดนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทะลุนะคะ ให้เอาเข็มนะคะทะลุไปที่มันจะมีเอ็นที่อยู่ตรงระหว่างกลางนะคะให้ทะลุเข้าไปนะคะเพื่อไปเกี่ยวก่อนนะคะแล้วย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดเม็ดที่สอง นะคะอันนี้คือเม็ดที่หนึ่งนะนี่ให้รอยย้อนกลับไปที่ลูกปัดเม็ดที่สองนะคะ รอยย้อนกลับไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะพอถูกต้องนะคะเอ็นนะคะก็จะทะลุนะคะกลับมาที่เม็ดที่สองนะคะต้องทะลุออกมาทางนี้นะเห็นไหมคะว่าน้องจะทะลุออกมาตรงเม็ดที่สอง นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะร้อยลูกปัดลงไปค่ะอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็สอดลูกปัดนะคะไประหว่างเอ็นนะคะ ระหว่างเอ็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเสร็จแล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ดึงเอ็นนะคะ ร้อยลูกปัดนะคะทะลุไปที่ลูกปัดอีกเม็ดหนึ่งนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็ดึงค่ะ เห็นไหมคะเราจะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะจนครบตามแถวความยาวถึงแถวที่หกนะคะแถวที่หกเลยนะคะเราจะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราลองมาทำไปด้วยกันนะคะ คราวนี้นะคะพอจบแถวที่สี่ที่สามนะคะวิธีการจบนะคะให้เราใส่ลูกปัดอันนี้คือเมย์ทำเม็ดสุดท้ายของแถวที่สามแล้วนะคะให้ร้อยลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งเม็ดเนาะแค่เม็ดเดียว เสร็จแล้วนะคะให้ย้อนทะลุลูกปัดลงไปค่ะหนึ่งเม็ด นะคะ แล้วก็ดึงค่ะเสร็จแล้วให้ย้อนทะลุกลับไปที่ลูกปัดอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แบบนี้คราวนี้เราก็จะสามารถเริ่มต้นตรงแถวต่อไปนะคะวิธีการเริ่มต้นแถวต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะให้ร้อยลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดจ้าแล้วสอดทะลุลงไปที่ลูกปัดเม็ดนี้ เม็ดเม็ดแรกนะเม็ดที่เราทำกันอยู่นะคะเสร็จแล้วดึงค่ะแล้วก็สอดทะลุไปที่ลูกปัด เลยนะคะอันนี้คือวิธีการทำแบบบานออกมานะคะแล้วก็ทำต่อไปค่ะเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมแล้วก็สอดทะลุ มันก็คือการการทำพิโยเต้การทำบิดอันนี้คือ bead stitch นะคะก็คือจะร้อยระหว่างกลางของลูกปัดนะคะพิโยเต้จะเป็นอีกแบบนะนี่เป็น bead stitch นะคะ โอเคเดี๋ยวเรา ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็เดินทางมาถึงแถวที่ห้าแล้วนะคะกำลังจะขึ้นแถวที่หกนะคะถ้าสังเกตดีๆเมย์จะวงกลมไว้เพราะว่าตรงนี้เมย์จะเอาใส่ห่วงนะคะลงไปเพื่อห้อยจี้นะคะวิธีการที่จะใส่ห่วงลงไปนะคะเราจะเริ่มต้นค่ะขึ้นแถวที่หก หนึ่งเม็ดก่อนนะคะ สอดย้อนไปที่ลูกปัดเนาะใส่ลงไปหนึ่งเม็ดแล้วก็สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัดนะคะจังหวะที่เราจะใส่ย้อนลงไปที่ลูกปัดเนี่ยเราจะต้องย้อนกลับมาที่ที่ที่ลูกปัดใช่ไหมคะเราจะเอาห่วงค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะแต่ว่าห่วงอันที่จะใส่ไปเนี่ยเราจะต้องปิดตรงระหว่างรอยต่อของเขาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมว่านี่เขานี่ห่วงเขาก็จะอยู่ตรงนี้เพราะว่าเวลาเราทำตัว bead stitch เนี่ยเราจะค่อนข้างแน่นมากๆเราจะใส่ห่วงลงไปทีหลังไม่ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ทำ อ่าเป็นวิธีการทำก็คือทำให้ครบลายของแถวที่หกเลยนะคะก็เห็นไหมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แค่ทำต่อไปแบบนี้นะคะ โอเค เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ทำแถวที่หกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีลักษณะเป็นเป็นแผ่นๆเหมือนเรือเหมือนครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะแล้วเมย์จะมาทำอีกตะงอยฝั่งนี้ก่อนนะคะแล้วถึงจะไปทำฝั่งนี้นะเราจะค่อยๆทำไปทีละข้างนะคะลูกค้าคราวนี้นะคะแถวที่เจ็ดนะคะเราจะใส่แถวนี้แบบสามเม็ดนะเริ่มต้นก็ใส่ลูกปัดลงไปเลยค่ะหนึ่งเม็ดเนาะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ลูกปัดเหมือนเดิม แบบนี้แล้วก็ย้อนกลับมาที่ลูกปัดนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะก็ร้อยลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็สอดทะลุเหมือนเดิมเลยนะคะ สอดทะลุแล้วก็สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัดเนาะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่ลูกปัดลงไปอีกหนึ่งเม็ดจ้า นี่นะคะแล้วก็สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัดนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะนี่คือแถวที่เจ็ดนะคะตรงนี้เนาะคราวนี้เราก็จะขึ้นมาแถวที่แปดนะคะด้วยการใส่ลูกปัดลงไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็มาตรงกลางระหว่าง ลูกปัดเลยนะคะ เราต้องดูก่อนว่าอันนี้ อ่าไม่ใช่อันนี้คือเพราะว่าเขาจะต้องเยื้องมาฝั่งนี้ใช่ไหมเราต้องร้อยทะลุลูกปัดนะคะเพราะว่าเราต้องสังเกตว่าอันฝั่งเนี้ยเขาจะอยู่ยังไงนะคะ อ๋อขอโทษขอโทษ งงเหมือนกันอ่ะคราวนี้เราจะร้อยเก็บตรงกลางของลูกปัดนะคะเพราะว่าเม็ดสองเม็ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ นี่ตรงระหว่างของลูกปัดมันจะมีเอ็นอยู่นะคะแล้วก็สอดย้อนกลับ เหมือนเดิมค่ะอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับ ทะลุนะคะแล้วก็สอดย้อนแบบนี้อ่ะคราวนี้เราก็จะได้แถวที่แปดแล้วนะคะต่อไปเราจะทำแถวที่เก้านะคะแถวที่เก้าเหมือนเมื่อกี้ที่เมย์สังเกตนะคะก็คือว่าแถวที่เก้าเนี่ยลูกปัดอ่ะเขาจะเยื้องไปฝั่งนี้นะคะตอนนี้เราก็ดูว่าอ๋อ หัวเราจะอยู่ฝั่งไหนอ่ะคราวนี้ตรงมันจะต้องตรงตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่ลูกปัดลงไปเลยค่ะหนึ่งเม็ดนะคะเสร็จแล้วย้อนทะลุนะคะไปที่ลูกปัดเม็ดนี้ย้อนทะลุลงไปนะคะ ย้อนทะลุเลยเสร็จแล้วพลิกกลับลูกปัดนี้ขึ้นมานะคะให้เขาโผล่มาฝั่งนี้นะแล้วก็ ดึงค่ะ แบบนี้แล้วก็ใส่ลูกปัดลงไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะสอดทะลุ ลูกปัด สอดทะลุระหว่างลูกปัดนะคะก็คือร้อยไปตรงเอ็นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็สอดทะลุไปที่ลูกปัดค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะทำแถวแถวที่เก้าก็คือเสร็จแล้วแบบนี้แถวที่สิบนะคะเราจะสังเกตว่าหัวของน้องมันจะไปอยู่ก็จะไปอยู่แบบชิดไปฝั่งนู้นเลยซึ่งน้องจะมาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะเราจะเอาเอ็นนะคะร้อยกลับไปที่ อ่าลูกปัดก่อน นี่แบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เมย์จะสอดทะลุเอ็นนะคะเพราะว่าเราจะต้องมาเริ่มจากเม็ดฝั่งนี้ค่ะ สอดทะลุเอ็นไปแบบนี้นะคะ แล้วดันตัวเองดันเข็มนะคะกลับไปที่ลูกปัดเม็ดแรกนะคะ เม็ดขอบเนาะคราวนี้เราสังเกตว่าน้องจะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะให้ร้อยลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็เราจะมาร้อยเก็บตรงฝั่งนี้ด้วยนะคะก็อีกหนึ่งเม็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะเอาเอ็นนะคะ เอาเข็มนะคะร้อยย้อนกลับไปที่เม็ดลูกปัดเม็ดตรงนี้เม็ดที่สองนะอันนี้คือแถวที่สิบเนาะ กับแถวที่สิบเอ็ดเห็นไหมคะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ย้อนค่ะ วิธีการก็คือให้เอา เอ็นนะคะ ทะลุเหมือนเดิมเอาเข็มค่ะทะลุเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ ทะลุขึ้นไปอย่างนี้ค่ะทะลุในลูกปัดเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็ร้อยย้อนกลับมาที่เม็ดลูกปัดเม็ดนี้นะคะ เม็ดที่อยู่ขอบขอบ เม็ดเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้จะงอยไอตัวพระจันทร์นะคะ ที่แบบแหลมๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วิธีการที่เราจะไปทำอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เราจะต้องเลาะเข็มนะคะ ของเราไปจน เลาะไปตามลายของลูกปัดนะคะ เพื่อที่จะให้เข็มของเอ็นของเรานะคะ มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวก็จะร้อยนะคะ คราวนี้เราจะข้ามไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เม็ดนะคะ เราก็เลาะไปเลยค่ะ เลาะไปตามลายของเขานะคะ เทคนิคก็คือเราจะไม่ไม่ข้ามลูกปัดนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เอาไม่เอาเอ็นนะคะ ทับลูกปัด ร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือเม็ดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่นะคะ ครบแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าเราจะต้องเริ่มเป็นเม็ดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะโอเค คราวนี้เราก็จะมาเริ่มแถวที่เจ็ดตรงฝั่งนี้นะคะ ก็ใส่ลูกปัดลงไปเลยค่ะ หนึ่งเม็ด สอดทะลุเหมือนเดิม แบบนี้ แล้วก็สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัด ก็คือเริ่มทำเลย ก็เหมือนเดิมใส่ไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะแถวที่เจ็ดเราจะใส่ห้าเม็ดเนาะ เป็นแถวที่มีห้าเม็ดนะคะ แล้วก็ ย้อนกลับ เห็นไหมคะ นี่ได้สองเม็ดแล้วนะ สามเม็ด สี่เม็ดนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เม็ด เม็ดที่ห้านะคะ ก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วมาทะลุตรงลูกปัดตรงนี้นะคะ ตรงที่อยู่ตรงห่วงเนาะ ทะลุค่ะ แล้วก็ทะลุกลับนะคะ กลับที่เม็ดลูกปัดนะคะ นี่ เสร็จแล้วคืออันนี้คือแถวที่เจ็ดนะคะ คราวนี้เราจะเดินทางมาถึงแถวที่แปดนะคะ แถวที่แปดเนี่ยน้องจะมีแค่สามเม็ดนะคะ อ่า เริ่มจากตรงขอบนะคะ ก็ใส่ไปเลยหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ทะลุ เห็นไหมคะ ดูตามแพทเทิร์นลายนะที่เมย์ทำไว้ให้นะคะ สามารถปริ้นนะคะไปได้เลยนะคะ ปริ้นไปในในเว็บไซต์นะคะ ในเว็บไซต์ลูกปัด ดอท คอม เนี่ยเราก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ แพทเทิร์นที่เมย์ทำไปแจกเนาะ รวมถึงใครที่อยากได้อุปกรณ์แบบนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี แอดลูกปัดนะคะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลืมนะ เราจะหาไม่เจอกันด้วย เพราะว่าเมย์ก็จะมีอัปเดตคลิปดีๆอย่างเงี้ยทุกๆวันเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ใครที่มีคำถามเนาะเอ๊ะอยากให้ทำคลิปสอนทำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทิ้งข้อความนะคะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะแล้วเมย์ก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกๆคนนะคะทุกๆวันเลยจ้าโอเคแถวที่แปดเรียบร้อยแล้วนะคะพอแถวที่เก้านะคะลูกค้าเราสังเกตแถวที่เก้าเนี่ยน้องจะเหลื่อมมาตรงฝั่งนี้เห็นไหมว่าเห็นไหมคะว่าถ้าดูตามแพทเทิร์นน่ะน้องจะ จะไปข้างในนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเราจะเริ่มแบบไหนนะคะอ่ะคราวนี้มันจะเริ่มข้างในอันนี้คือฝั่งข้างในนะคะให้เราใส่ลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดเนาะ แล้วย้อนกลับที่ลูกปัดค่ะถ้ามันเหลื่อมมาข้างในนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราอยากให้มันบานออกเราจำได้นะว่าเราจะต้อง ใส่ตรงลูกปัดลงไปเลย ทะลุเอ็นตรงลูกปัดนะคะแล้วก็สอดย้อนกลับค่ะ ตรงลูกปัดเนาะ โอเคเสร็จแล้วนะคะก็ร้อยลูกปัดอีกหนึ่งเม็ดนะจ๊ะร้อยทะลุเหมือนเดิม นี่นะคะเสร็จแล้วก็ย้อนกลับ อ่าแล้วก็เหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็คือแถวที่เก้าเราจะมีอยู่ทั้งหมดสามเม็ดนะจ๊ะ แล้วก็สอดย้อนกลับแบบนี้ โอเค คราวนี้แถวที่เก้าเราก็จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะเดินกันไปที่แถวที่สิบนะคะพอแถวที่สิบเนี่ยลูกค้าสังเกตนะคะว่าเขาก็จะกลับมาตรงตรงเท่าเดิมกับแถวนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดค่ะแล้วก็ย้อนกลับที่ลูกปัดเลย ย้อนกลับที่ลูกปัดเม็ดแถวนี้นะ เสร็จแล้วสอดทะลุกลับมา ตรงนี้อ่าคราวนี้แถวที่สิบเนี่ยก็ใช้สามเม็ดเหมือนเดิม แล้วก็ ทะลุตรงกลางระหว่างลูกปัด แล้วก็ดึงทะลุตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ลงไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ ทะลุตรงกลางเหมือนเดิมจ้า แล้วก็สอด กลับไป แบบนี้นะคะโอเคเราไปถึงแถวที่สิบแล้วนะพอไปถึงแถวที่สิบเอ็ดเราสังเกตว่าเราจะลดเหลือแค่สองเม็ดนะคะ โอเคสองเม็ดแล้วเราก็ดูว่าเขาจะอยู่ตรงไหนอ่ะนี่คือเขาจะอยู่ระหว่างกลางนะคะเท่ากับเราจะเอาเอ็นนะคะทะลุตรงนี้ทะลุตรงกลางนะคะ ดึง ไป นี่นะคะหนึ่ง แล้วก็สอง คราวนี้นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็จะมาทำแถวที่สิบสองแล้วนะลูกค้ามันมีแค่สิบสามแถวนะคะแถวที่สิบสองเนี่ยสังเกตว่าเขาก็จะโผล่ไปตรงกลางอีกนะคะเราก็ใส่ลงไปหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ร้อยทะลุนะคะ แล้วก็สอดย้อนกลับ แบบนี้ อ่ะไอจังหวะที่มันจะผิดเนี่ยก็คือการที่เรานับถอยนับกับถอยลูกปัดนะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้นะคะจะต้องดูดีๆว่า จังหวะการนับการถอยลูกปัดมันเป็นยังไงนะคะดูตามแพทเทิร์นได้เลยนะเมย์ทำแจกอยู่แล้วนะคะ โอเคก็ทะลุเข็มมานะคะทะลุลูกปัดลงไปนะแล้วก็สอดย้อนกลับ โอเค เสร็จแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะใส่ลูกปัดลงไปหนึ่งเม็ดนะจ๊ะ แล้วก็สอดทะลุนะคะ แล้วก็อันนี้คือแถวสุดแถวที่สิบสองแล้วนะ นี่แล้วก็ย้อนกลับแล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แพทเทิร์นลายพวกนี้เมย์เขียนเองนะลูกค้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปริ้นเก็บไปใช้ได้แต่ว่ารบกวนไม่เอาไปปริ้นขายนะคะเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของร้านลูกปัดนะจ๊ะ โอเคแล้วก็สอดทะลุนะคะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะนี่เห็นไหมแล้วก็เดินมาถึงแถวเกือบจะสุดท้ายแล้วอันนี้คือแถวเกือบสุดท้ายนะแล้วก็จับดันดันหน่อยนะคะดันให้น้องดีๆหน่อยแล้วก็ไปสุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายแล้ว สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัด อ้าวไม่ใช่สิ ลืมดูอันนี้เดินมาถึงแถวสุดท้ายแล้วนี่คือแถวสุดท้ายแล้วลูกค้าแถวสุดท้ายคือแถวที่สิบสามนะจ๊ะโอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสังเกตได้ว่านี่ห่วงพระจันทร์ของเราก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีการเก็บเอ็นนะคะเก็บปมนะเราก็จะสอดย้อนลูกปัดนะคะกลับไปสอดเข็มย้อนกลับไปที่ลูกปัดนะคะกลับไปลึกๆหน่อยนะคะสักประมาณ สองสาม แถวนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะเราจะเอาเอ็นนะคะมาเก็บตรงเม็ดลูกปัดที่อยู่ระหว่างตรงกลางนะคะ ดึง แล้วทะลุเข็มค่ะ ทะลุเข็มนะคะลงรูใกล้ๆกันเนี่ยนะคะให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะแล้วเอามือนะคะ จับตรงห่วงไว้เพื่อให้เอ็นอ่ะมันยังอยู่เป็นห่วงแบบนี้นะคะเสร็จแล้วร้อยทะลุย้อนกลับมานะคะแต่ว่าต้องข้ามแบบนี้นะคะ เพื่อให้เหมือนกับว่าเอ็นอ่ะเขาจะไปข้ามมีที่จับนะคะแล้วก็เอาเข็มค่ะพันหนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะคราวนี้ดึงแล้วก็ให้ปมเขาไปอยู่ตรงระหว่างกลางนะคะเสร็จแล้วเราก็สอดย้อนกลับไปที่ลูกปัดได้เลย ดึงปมดึงปมให้แน่นนะคะ เรียบร้อย แค่นี้นะคะก็จะได้จี้ลูกปัดเป็นจี้ดอกอ่าจี้พระจันทร์นะคะน่ารักน่ารักนะคะเสร็จแล้วก็เอากรรไกรตัดได้เลยจ้า อ่าได้แล้วเสร็จตอนนี้เรียบร้อยของจริงนะคะก็จะได้จี้พระจันทร์น่ารักแบบนี้นะคะเอาไปห้อยกับสร้อยคอก็สวยนะเอาจริงคือแบบทำอะไรก็สวยนะคะนี่ก็ใครนะคะที่สนใจก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะกับเมเมซินีที่กันทาค่ะสวัสดีค่ะ